โอ้ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เพื่อนๆเจอผมซิกเอ็กโซไซ เพื่อนๆครับ วันนี้ ผมเลิกงานแล้ว เพื่อนๆเลิกงานกันหรือยังนะครับวันนี้นะครับ สถานการณ์ไวรัสมันก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ พวกเรายังไงก็อย่าลืมนะครับ อยู่บ้านเพื่อชาติ ปิดปากเพื่อตัวเราเองไว้ก่อนนะครับจะออกไปไหนนะครับปิดปากไว้ให้ดี ไม่งั้นน้ำลายของเพื่อนๆจะไปกระเด็นถูกคนอื่นเขานะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาชวนเพื่อนๆออกกำลังกายนะครับวันนี้ถ้าออกกำลังกายนั้น ง่ายแสนง่ายครับ ทำอยู่บ้านครับนอนกับพื้นนะครับแต่ได้กำลังกายนะครับ วันนี้ผมจะชวนออกท่าอะไร ไปดูกัน ครับเฮ้ เพื่อนๆท่านี้มันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ แต่ก็ต้องอาศัยความ การฝึกฝนนิดนึงนะเพื่อนๆดูดูแล้วทำตามเลยก็ได้ครับมันทำให้เส้นสายในตัวเราเนี่ยมันยืดหยุ่นได้ดีนะผมว่านะท่านี้ลองทำดูนะสิบครั้งสองยกพอนะ ทำตามผมเลยนะ หนึ่ง สอง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เพื่อนๆพอจะทำได้ไหมครับ มันไม่ยากนะ มันทำใหม่ๆอาจจะยากเดี๋ยวเราทำบ่อยๆมันมันไม่ยากนะ เมื่อกี้ดูท่านี้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวทำท่าตรงนี้ตรงนี้บ้างเดี๋ยวจะหันหัวมาทางนี้นะแล้วก็ปลายเท้ามาทางนี้นะ สิบครั้งนะ หนึ่ง สอง สาม
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เพื่อนๆครับ มันไม่มีอะไรที่อธิบายนะเพื่อนๆดูเอาเองแล้วก็ลองทำตามดูนะดี รับรองว่าดีถ้าชอบคลิปนี้ ให้กดไลค์ผมหน่อยถ้าชอบมากให้กดแชร์ ถ้าอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะเวลามีคลิปต่อไปเพื่อนๆจะได้รับชมกันนะครับสุดท้ายนี้สุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องออกกำลังกายบ๊ายบาย